สวัสดีครับเพื่อนๆครับฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับวันนี้มาอัปเดตนะครับผม ลูกอ้นนะครับผมแม่หน่อคำหน่อทองนะครับผม ได้24วันแล้วนะครับผม ลุ้นต่อไปนะครับผม รอทุกตัวนะครับรอทุกตัวนะครับผม นะครับน่ารักมากนะครับแม่หน่อคำนะครับ ลูกหน่อคำนะครับ แย่งดูดนมแม่นะครับเนี่ย แม่ก็หนีบซะทับจนร้องนะครับ อาหารลูกอ่อนนะครับเริ่มกิน อ้อยกับแม่เลยนะครับ20กว่าวันเนี่ยเริ่มกินอ้อยนะครับผมให้กล้วยแล้วก็ข้าวโพดนะครับผม แล้วก็หัวอาหารหมูนะครับผม นะครับเริ่มกินอาหารเป็นเลยนะครับผม เริ่มหัดกินอาหารนะครับ24-25วันนะครับผม นี่ครับ ใครอยากสนใจอยากได้ลูกอ้นนะครับไปเลี้ยงนะครับเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์เลี้ยงเพื่ออนุรักษ์เลี้ยงเพื่อความสวยงามนะครับผมโทรมาสอบถามได้หลายราคานะครับ 0825614365 นะครับ 0825614365 นะครับบ่าวเดชนครพนมนะครับ นี่ครับ บริการส่งนะครับผม ทั่วไทยนะครับผมส่งทั่วไทย ส่งอ้นมา 3-4 ปีแล้วนะครับผม นี่ครับน่ารักมากเลยนะครับผม แม่หนอคำนะครับผม น่ารักจริงๆเลยนะครับผมนี่ครับ ยังไม่ลืมตานะครับ24วัน ห่วงลูกอยู่นะเนี่ยนะห่วงลูกอยู่นะครับผม ห่วงลูกอยู่ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจนะครับช่อง YouTube ฟาร์มอ้นบ่าวเดชนครพนมนะครับ หรือพิมพ์คำว่าบ่าวเดชนครพนมนี่ก็ขึ้นนะครับผม ขอขอบคุณมากครับสวัสดีครับ